สวัสดีครับ ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายประดิษฐ์ ภัทรประสิทธิ์สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา ผมได้ใช้เวลาคิด และพิจารณาทบทวน เรื่องพรบเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ของ ระบบขนส่งคมนาคมของประเทศ มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ เนื่องจากเป็นการกู้เงินเพื่อลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมเป็นประเทศที่สูงที่สุด เท่าที่เคยมีมาซึ่งจะผูกพันถึงอนาคตของลูกหลาน และอนาคตของประเทศไทย การตัดสินใจเรื่องการลงทุนนั้นท่านประธานครับ เราจะต้องพิจารณาเรื่องหลักการ ก่อนเป็นลำดับแรก เราจะต้องตัดรายละเอียด ปลีกย่อยออกไปก่อน มิฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้เราตัดสินใจที่ผิดพลาดไปได้ ความหมายคือ ถ้าหลักการต้องทำ โดยเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จึงค่อยมาพิจารณาในรายละเอียด ของการปฏิบัติตามแผนงานอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านประธานครับ ผมเริ่มคิด ด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรามีความจะต้องใช้เงินลงทุนขนาดนี้หรือไม่ และถ้าเราไม่ลงทุน อะไรจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นผมก็พยายามลำดับเหตุการณ์ต่างๆและหาคำตอบได้ดังนี้ครับ สิ่งที่เราเข้าใจครับ คือเงินจำนวนนี้จะถูกใช้ ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทาง ระบบรางหรือรางรถไฟนั่นเอง โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เป็นโครงสร้างหลัก หรือเราจะเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังที่จะสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ ในทุกด้านของประเทศก็ว่าได้ครับ โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งนี้เองครับ ที่จะชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างประเทศที่ยากจน กับประเทศที่ร่ำรวย เราอาจจะคุ้นเคยเข้าใจกันมาโดยตลอดนะครับว่า ทรัพยากรของประเทศคือสิ่งที่จะทำให้ประเทศมั่งคั่ง แต่ความมั่งคั่งจากทรัพยากรอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอครับท่านประธาน หากไม่มีการลงทุนให้กับประเทศเพื่อเพิ่มเติมการสร้างผลประโยชน์ตอบแทนกลับสู่คืนของประเทศตัวอย่างเช่น ทำไมประเทศ ในแอฟริกาหรือไนจีเรียซึ่งมีทรัพยากรที่มั่งคั่งมหาศาลเช่นสินแร่เพชรทองคำน้ำมัน แต่ประเทศกลับทำให้ประชาชนยากจน นั่นเป็นเพราะว่าทรัพยากรเหล่านั้นไม่ได้ถูกลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานซึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่พูดนี้คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศเกิดความมั่งคั่งและยั่งยืนครับ ประเทศไทยไม่ได้มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เราได้พูดกันก่อนหน้านี้ว่ารถไฟรางคู่ มีความยาวรวมทั้งประเทศ ทั้งหมด 248 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลส่วนใหญ่ ซึ่งการลงทุนก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2530 หรือประมาณ 25 ปีมาแล้ว ส่วนที่เหลือเป็นระบบรางเดี่ยว ซึ่งผลจากการที่ประเทศเราไม่ได้มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เป็นระยะเวลายาวนานนี้เองครับทำให้เศรษฐกิจของประเทศไม่สามารถเจริญเติบโต เต็มตามศักยภาพที่เรามี ตัวอย่างชี้วัดง่ายที่สุดครับท่านประธาน และชัดเจนที่สุดที่กัดกร่อนความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระบบเศรษฐกิจโลกาภิวัตน์เราพูดกันเรื่องของโลจิสติกหรือในเรื่องของค่าขนส่ง ค่าขนส่งของประเทศเราสูงมากครับท่านประธาน ประเทศสิงคโปร์ครับมีต้นทุนค่าขนส่งเฉลี่ย 9% ต่อ GDP ประเทศอเมริกามีต้นทุนค่าขนส่งเฉลี่ย 8.3% ต่อ GDP ประเทศยุโรปในยุโรปมีต้นทุนค่าขนส่งเฉลี่ย 7% ต่อ GDP ประเทศไทยครับมีต้นทุนค่าขนส่งเฉลี่ยคิดเป็น 15.2% ต่อ GDP ซึ่งค่าขนส่งที่สูงนี้ครับท่านประธานจะทำให้ผู้ประกอบการคนไทยทั้งในระดับอุตสาหกรรมเกษตรกรรมมีต้นทุนที่สูงขึ้น สินค้าจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆและทำให้การแข่งขันนั้นยากขึ้น การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อนการเจริญเติบโตเศรษฐกิจครับเมื่อประเทศไทยขาดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอันนี้มานาน ทางการโตเศรษฐกิจของประเทศจึงต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรเป็นเครื่องชี้วัดทำให้เห็นขนาดของการเจริญเติบโตของประเทศได้เป็นอย่างดีครับ ผมจะใช้รายได้เฉลี่ยต่อประชากรหัวต่อประชากรในรอบ10 ปีที่ผ่านมาครับท่านประธานพบว่าประเทศต่างๆมีการปรับเพิ่มขึ้นดังนี้ครับประเทศสิงคโปร์มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรเพิ่มขึ้น 155% ประเทศมาเลเซียมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรเพิ่มขึ้น 16% ในขณะที่ประเทศไทยเรา รายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรเพิ่มขึ้นเพียง 28% เท่านั้นในช่วงในระยะเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้หากประเทศไทยเรายังไม่มีการพัฒนาที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญเติบโตมากกว่านี้แล้วเราจะกลายเป็นประเทศที่ยากจนเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเหล่านี้ครับ ในด้านอุตสาหกรรมส่งออกมีผลการศึกษาของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพบว่าสถานะการแข่งขันของประเทศไทยนั้นในด้านการส่งออกของประเทศไปยังกลุ่มอาเซียนครับมีแนวโน้มสูญเสียแบ่งการตลาดกับประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นคู่แข่งที่เข้มแข็งและได้มีสัดส่วนในการตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนคิดเป็น 14.4% แล้วในขณะนี้ในขณะที่ประเทศไทยมีสัดส่วนในการตลาดอยู่ที่ 14.6 นี่ยังไม่นับรวมถึงประเทศสิงคโปร์และประเทศมาเลเซียซึ่งได้เลยเราไปแล้วนะครับท่านประธานฉะนั้นนั่นหมายความว่าหากตลาดสินค้าส่งออกในประเทศไทยถูกประเทศเหล่านี้แย่งชิงไปประเทศไทยที่เคยมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมส่งออกในภูมิภาคนี้จะสูญเสียโอกาสที่เคยจะกลายเป็นผู้ตามหลังจะสูญเสียโอกาสที่เคยมีนะครับและจะกลายเป็น ผู้ตามหลังประเทศเหล่านี้ครับ หากนับเวลาในการรวมกลุ่มของประเทศอาเซียนครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่คุ้นเคยกันเราเรียกกันว่า AEC นะครับท่านประธานจะเริ่มวันที่31 ธันวาคม 2558 นับจากวันนี้ก็เหลือเวลาประมาณ 30 เดือน เมื่อการรวมประเทศอาเซียนมีผลบังคับใช้นั่นหมายความว่าแรงงานทุนสินค้าและการลงทุนจะสามารถเคลื่อนย้าย นะครับเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระภายในกลุ่มประเทศอาเซียน ประเทศไทยจะประสบการแข่งขันอย่างรุนแรงครับมากขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในเวลาเดียวกันจะเปิดโอกาสให้ประเทศไทยได้ใช้ความได้เปรียบในทำเลที่ตั้งภูมิศาสตร์ที่สมาชิกบางท่านได้กล่าวไปแล้วให้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญหรือที่เราเรียกว่าจะใช้ประเทศไทยเป็นฮับ หากเราต้องการจะช่วงชิงความได้เปรียบนี้ครับท่านประธานและเป็นผู้นำในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เราจะต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างฉับไวในการตัดสินใจและใช้ทำเลที่ตั้งให้เป็นประโยชน์และได้เปรียบอย่างชาญฉลาด นั่นคือเราจะต้องทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผมขอใช้คำว่าทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวงของอาเซียนให้ได้ ซึ่งจะมีความเป็นไปได้อย่างสูงมากถ้าหากประเทศไทยเราสามารถเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานของคมนาคมการขนส่งเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านเราจะเป็นเมืองหลวงของอาเซียนในอนาคตได้ครับท่านประธานครับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาชี้แจงให้เห็นแล้วครับว่าทำเลที่ตั้งเป็นศูนย์กลางระบบการขนส่งเป็นกุญแจสำคัญครับไม่ต้องดูไปไกลครับเพียงแค่ อยุธยาเมื่อสมัยก่อนนะครับมีทำเลที่ตั้งเป็นศูนย์กลางขนส่งทางน้ำและสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยได้ในอดีตนะครับ ประเทศไทยมีด้านอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งครับและมีทางด้านเกษตรกรรมให้มั่นคงและมีฐานทรัพยากร บุคลากรที่สำคัญโดยมีคุณภาพมากเมื่อรวมกับทำเลที่ตั้งเราจะมีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์และเป็นศูนย์กลางของกลุ่มประเทศอาเซียนระบบขนส่งการคมนาคมจะมีประสิทธิภาพ ช่วยผนวกรวมกับไทยเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับท่านประธานจะเอื้อประโยชน์ในการเคลื่อนย้ายผลผลิตในประเทศไทยไปสู่ตลาดใหม่ๆในประเทศเพื่อนบ้านจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของตลาดสินค้าของอาเซียน นี่ที่ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอุตสาหกรรมเกษตรกรรมสามารถส่งสินค้าถึงผู้ซื้อได้โดยตรง จะทำให้ประชากรไทย มีรายได้ที่ดีขึ้นครับท่านประธานครับจากเหตุผลดังกล่าวที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับผมคิดว่าผมสรุป เพื่อที่จะมาอ้างอิงตอบคำถามกับตัวเองครับได้2ประการครับ 1. โครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมขนส่งของประเทศคือพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศเพราะเป็นเครื่องจักรที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญเติบโตและจะยกระดับประเทศไทยของเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ข้อที่2ครับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมของประเทศจะเชื่อมโยงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นและสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศไทยผนวกรวมเข้ากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อจะให้สามารถเข้าถึงตลาดใหม่สำหรับสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งจะทำให้ไทยเป็นเมืองหลวงของอาเซียนได้ ก็ผมจึงสามารถ ตอบคำถามที่ตัวกับผมตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าเรามีความจำเป็นที่จะลงทุนด้วยปริมาณเงินขนาดนี้หรือคำตอบที่ชัดเจน คือไม่ว่าต้องลงทุนเท่าใด ตามโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็นครับท่านประธานและต้องลงทุนพร้อมกันในระบบเครือข่ายหากไม่มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศแล้ว นั่นต่างหากครับท่านประธานจะเป็นความเสี่ยงอย่างมหาศาลสำหรับอนาคตของประเทศไทย เมื่อคำตอบชัดเจนว่าการลงทุนนั้น เป็นสิ่งจำเป็น ก็ต้องมาดูเรื่องโอกาสในเรื่องของการกู้เงินนะครับ ถ้าเราไม่มีเงินทุนของตนเองเราก็ต้องกู้ครับท่านประธานเพียงแต่ว่าเราจะใช้เงินกู้ในประเทศหรือต่างประเทศ การกู้เงินจากต่างประเทศนั้น มันจะก็ต้องประสบปัญหาเงื่อนไขต่างๆที่ จะต้องมีการตั้งเงื่อนไขโดยผู้ที่ให้กู้เราก็จะเกิดข้อเสียเปรียบ ในฐานะที่เราเป็นคู่กู้ครับท่านประธานประเทศผู้กู้อาจจะกำหนดเงื่อนไขต่างๆเช่นคัดเลือกบริษัท ที่รับเหมาก่อสร้างเป็นของประเทศนั้นก็ผมเห็นว่าการกู้เงินจากต่างประเทศนั้นควรจะเป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้ายที่เราจะใช้ครับท่านประธานเราควรจะพิจารณาเงินกู้ภายในประเทศก่อนโดยศึกษาสภาพคล่องภายในประเทศเพื่อสามารถจะรองรับและเป็นประโยชน์มากกว่าการกู้เงินต่างประเทศ ในเรื่องการกู้เงินสามารถทำได้ตราบเท่าที่รักษาสัดส่วนหนี้สาธารณะระดับไม่เกิน 50% ต่อ GDP เรื่องนี้พูดกันมากครับท่านประธานโดยไม่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศอยู่ในภาวะ ความเสี่ยงซึ่งสมาชิกบางท่านได้พูดไปแล้วนะครับผมเพียงแต่จะ ยกตัวอย่างอาจจะซ้ำกันเล็กน้อยแต่ก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับว่า คำถามที่ถามกันมากว่าหนี้สาธารณะในสัดส่วน 50% ของ GDP นั้นเป็นสัดส่วนที่สูงเกินไปหรือไม่ เราสามารถเปรียบเทียบจากประเทศอื่นๆครับเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีหนี้สาธารณะ 50% ต่อ GDP ประเทศเยอรมันอังกฤษแคนาดาสิงคโปร์ประเทศเหล่านี้มีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ระหว่าง 80% ถึง100 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ดังนั้นกรณีของเราถ้ามีสัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่ 42% ในปัจจุบันและจะเพิ่มสัดส่วนเป็น 50% ต่อ GDP นั้นก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่จะรักษาวินัยทางการเงินการคลังได้ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญครับท่านประธานคือ การกู้เงินครั้งนี้เป็นการกู้เงินเพื่อลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งซึ่งจะสร้างประโยชน์ผลตอบแทนให้กับประเทศในอนาคต ท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ผมเห็นว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ได้กล่าวมาแล้วอย่างไรก็ตามครับผมมีประเด็น ที่จะฝากกับรัฐบาลและเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะทำให้ ประสิทธิภาพของการ ใช้เงินหรือโครงการต่างๆนั้นเดินไปได้ด้วยดีหรือไม่ครับ ประเด็นต่างๆนั้นก็คือ การกู้จะต้องมีประสิทธิภาพการใช้เงินจะต้องมีประสิทธิภาพก็ผมขอฝากพิจารณาเป็นประเด็นดังนี้นะครับ 1. การกู้ต้องใช้ตามแผนยุทธศาสตร์ของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าในอนาคตจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศการลงทุนนี้ก็จะต่อเนื่องไป เพราะมีการศึกษานี้มาโครงการเหล่านี้มานานมาก หลายสิบปีศึกษากันมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นเราควรจะหยุดเรื่องการศึกษาแล้วเราควรจะเริ่มปฏิบัติและเดินหน้าโครงการ 2ครับการกำหนดสัดส่วนในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนั้นของคมนาคมขนส่งของประเทศในแต่ละรูปแบบจะต้องกำหนดอย่างมีวิสัยทัศน์ครับท่านประธาน จะต้องมองไกลครับ10 ปี 20 ปี 30 ปี และจะต้องคิดถึงเรื่องระบบการบำรุงรักษาด้วยเช่นจะสร้างท่าเรือก็ต้องคิดว่าจะขุดลอกในอนาคตได้ไหมมีงบประมาณต่อไหมไม่ใช่สร้างท่าเรือแล้วเมื่อไม่มีงบขุดลอกท่าเรือก็ไม่มีประสิทธิภาพเงินที่ใช้ไปกับการสร้างท่าเรือก็ เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับการเตรียมความพร้อมของโครงการต้องมีการเตรียมความพร้อมรวมถึงผู้ที่เข้ามาประมูลจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณภาพไม่ใช่คิดแต่เพียงว่าขอราคาถูกอย่างเดียวนะครับประเด็นที่4ครับกระบวนการในการประมูลจะต้องมีความชัดเจน สร้างความมั่นใจให้ได้ว่าผู้ที่มาประมูลงานได้จะเป็นผู้ที่มีคุณภาพไม่มีอุปสรรคในการทำงาน ในการหยุดชะงักเช่นเกิดยกเลิกการประมูลอีกโครงการก็ล่าช้าไปอีกฉะนั้นการเตรียมความพร้อม ช้าหน่อยผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ5อันนี้สำคัญมีการพูดกันมากครับการควบคุมการประมูลต้องมีความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ ผมก็ ดีใจ ในช่วงแรกและผมคิดว่าเราก็ต้องปฏิบัติกันต่อไปท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้ เดินทางไปพบคณะกรรมการตรวจสอบต่างๆผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเราก็จะต้องตรวจสอบกันไปทั้งฝ่ายค้านประชาชนหรือคณะกรรมการต่างๆที่มีความเป็นห่วงการลงทุนครั้งนี้จะต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดให้เกิดผลงานอย่างสูงสุดเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับรัฐบาลจะต้องดำเนินการในส่วนของ ผู้รับผิดชอบในการชนะการประมูลครับถ้าเขาประมูลได้แล้ว ก็จะต้อง สนับสนุนเขาเช่นการเวนคืนที่ดิน นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลต้องเข้ามาดำเนินการและจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะดำเนินการโครงการโฮปเวลครับเป็นประวัติศาสตร์ที่เราเจ็บปวดกันมานาน โฮปเวลประมูลไปแล้ว โฮปเวลเขาต้องไปไล่ที่เองไปเวนคืนที่เองนี่เป็นปัญหาก็เลยอยากฝากไว้ว่าอย่าให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะถ้าโครงการชะงัก จะทำให้มีผลเสียหายมากกว่านะครับ ข้อที่7ครับหน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องมีการปรับโครงสร้างในการทำงานขององค์กร การลงทุนระบบรางจะเป็น 80% ของ งบของพรบนี้นะครับจาก2ล้านล้านคือระบบราง รถไฟ หลายคนมีความเป็นห่วงผมก็มีความเป็นห่วงในฐานะที่เคยกำกับดูแลรถไฟมาก่อนนะฮะก็ เคยพูดกันถึงว่าเราต้องปรับโครงสร้างของการรถไฟให้เหมาะสมในการที่จะพัฒนาฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนเงินถึง 80% การที่จะมีการบริหารจัดการรองรับเงินทุนต่างๆในการลงทุนนั้นมีความสำคัญครับท่านประธานครับ ผมจึงอยาก เรียนเรื่องนี้นะฮะโดยเฉพาะการรถไฟเนี่ยมีหลายท่านห่วง8ข้อสุดท้ายการออกกฎหมายใดๆที่จะทำให้โครงการนี้เดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ออกกฎหมายในการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการของโครงการนี้ถ้ามีความจำเป็นรัฐบาลก็ควรจะออกนะครับท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ เรามีความจำเป็นนะครับที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งอย่างขนาดใหญ่ เรามีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินการตัดสินใจในวันนี้เป็นก้าวสำคัญครับสำหรับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราภาระความผูกพันที่จะเกิดขึ้นจะเป็นภาระให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเช่นเดียวกันดังนั้น ท่านประธานครับรัฐบาลจะต้องให้ความมั่นใจว่าการใช้เงินกู้ครั้งนี้จะดำเนินไปอย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์สูงสุดหากสภาแห่งนี้ได้อนุมัติพรบเงินกู้ฉบับนี้ก็ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่รัฐบาลจะต้องให้คำมั่นสัญญาครับกับประชาชนชาวไทยได้ว่าประชาชนชาวไทยจะได้รับประโยชน์จากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งนี้อย่างไร นะครับจะได้รับประโยชน์อย่างไรและจะทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำในกลุ่มประเทศอาเซียนได้หรือไม่ ผมขอทิ้งคำถามเหล่านี้ให้ทางรัฐบาลไว้เป็นผู้ตอบและข้อสุดท้ายครับท่านประธาน ผู้ผลักดันโครงการ2ล้านล้านนี้มีความสำคัญมาก ผมคิดว่า ท่านนายกรัฐมนตรี นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนจากนี้ไปท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องมานั่งหัวโต๊ะ และบัญชาการให้โครงการ2ล้านล้านนี้เดินหน้าอย่างไม่มีอุปสรรคเพราะหน่วยงานหลายหน่วยงานจะไม่มีการตัดสินใจ ฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้นำในการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ครับ ผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะฮะในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจะนำประเทศไทยไปอีกระดับหนึ่งและเป็นเมืองหลวงของอาเซียนครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับสวัสดีครับ